ดวงเช่นเคยครับโดยมีผมวิหารทวีศักดิ์ผู้ดำเนินรายการครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์ของคนที่เกิดปี เถาะนะครับคนที่เกิดปีเถาะ หรือว่าปีกระต่ายนะครับเรามาฟังกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่าย เป็นอย่างไรนะครับชายหญิงใดที่เกิดปีเถาะนะธาตุไม้ชนะสาเป็นมนุษย์ผู้หญิงนะครับมิ่งฝันสิงอยู่ที่ต้นมะพร้าวกับต้นงิ้ว นะเจรจาพาทีเป็นที่ต้องใจของคนโดยทั่วไปแต่มักจะเป็นการกล่าวประจบสอพอยกตัวเองมากกว่า นะเป็นถ้าเป็นข้าราชการมักจะชอบฟ้องมิตรสหายต่อหน้าเจ้านายเสียจนไม่มีคนอยากจะคบด้วยนะต้องระมัดระวังตรงนี้สักนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่ปีเกิดปีเถาะ นะมีใจมักง่ายนะมักมากในกามารมณ์กล้าหาญเพราะว่าเพศตรงข้ามเนี่ยให้กำลังใจมักจะมีอารมณ์หึงหวงโกรธง่ายหายเร็วบางครั้งนะครับมีจิตใจเหม่อลอยไม่มีเหตุไม่มีผล นะขี้หลงขี้ลืมเหมือนกันนะคนเกิดวันนี้ คนเกิดในปีเถาะนะฮะแต่ชอบอาสาเจ้านายนะท่านว่ามักใฝ่ใจหมกมุ่นในกามราคะเหมือนกันนะไม่อิ่มในรสกามารมณ์นะมักชอบผิดลูกเมียนะเป็นหญิงมักจะให้ท่าเพศตรงกันข้ามแต่มักจะระงับอารมณ์ได้รวดเร็วนะทำกิจการใดๆก็มีคนมาช่วยเหลือนะฮะ ท่านว่าผู้นั้นนะครับมักจะทำงานเรียบร้อยรักสวยรักงามนะมีแผนงานเจ้าระเบียบด้วยถ้าเป็นหญิงเนี่ยจะมีเสน่ห์เพราะว่าฝีมือการปรุงอาหารคาวหวานเนี่ยแหม่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับสำหรับ คนที่เกิดปีเถาะถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ ท่านว่าผู้นั้นนะครับชอบท่องเที่ยวทัศนาจรแหมเดินทางไกลบ่อยๆแสวงหาความรู้ประสบการณ์ จะมีการเดินทางไกลมากหลายๆครั้งในชีวิตของตัวเองนะครับ ท่านผู้เกิดปีเถาะนะถ้าเกิดในเวลากลางวันจะดีนะครับเกิดเวลากลางคืนไม่สู้ดีเท่าไหร่นักนะครับ จะมีความรักคู่รักมากแล้วก็มักประพฤติตนผิดประเพณี ไม่เลือกผัวเขาเมียใครเลยทีเดียวนะ ก็เรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาเองนะครับฟังไว้แล้วก็ไปปฏิบัติกับชีวิตตัวเองกันแล้วกันหรือไม่ก็จะผิดหวังในเรื่องของความรัก นะเกือบคิดที่จะเรียกว่าฆ่าตัวตายเลยทีเดียวนะครับเรื่องความรักทำให้ท่านนะอาจจะเสียผู้เสียคนไปเลยนะ ต้องจากที่อยู่ทิ้งทรัพย์เงินทองของคนรักนะเขาเรียกอะไรของที่รักที่ชอบของตัวเองไปแต่อยู่ไกลๆ แล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจนะคนอื่นจนไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยทีเดียวนะครับเอาใจคนอื่นเก่ง ท่านผู้เกิดปีนี้เนี่ยถ้าไปอยู่ในท้องที่ใดๆก็แล้วแต่นะคนปลูกต้นมะพร้าวหรือต้นงิ้วเอาไว้ นะทางทิศเหนือของบ้านเรือนนะครับก็จะดีเพื่อปราบสิ่งที่ไม่เป็นมงคล นะอันจะเกิดกับตนและก็ครอบครัวได้นะครับนี่คือลักษณะทั่วไปของคนเกิดปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาฟังคนเกิดปีเถาะประจำเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนนะครับ นะเกิดเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนด้วย ท่านว่าผู้นั้นเป็นคนที่มีบุญวาสนาแล้วก็มีสกุลทาสนะจะได้เป็นใหญ่ นะมีคนรักใคร่ นะพึงพอใจมากนะครับถ้ารับราชการจะได้เป็นขุนนุ่งขุนนางเลยทีเดียวมีคนอยู่เป็นบริวารเยอะนะอะไรทำนองนั้นนะครับถ้าทำเรือกสวนไร่นานะครับก็จะมีผลผลิตได้กำไรงอกงามค้าขายก็จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ นะเป็นชายนะจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะถ้าเป็นหญิงก็จะได้เป็นคุณหญิงคุณนายเลยทีเดียวนะครับนี่คือคนที่เกิดปีเถาะในเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายน ต่อไปท่านที่เกิดปีเถาะและปีกระต่ายในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนท่านว่าผู้นั้นนะครับว่ารับราชการจะได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วนะครับก็มีชื่อเสียงดีมีสติปัญญาไหวพริบเอาตัวรอดได้ในยามคับขันมีปฏิภาณ ในการแก้ปัญหาได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ทำเรือกสวนไร่นาไม่ค่อยจะดีนะครับถ้าค้าขายก็พอประมาณนะครับนี่คือคนที่เกิดในเดือน กรกฎาคมสิงหาคมและก็กันยายนเกิดปีเถาะนะครับปีกระต่าย ต่อไปท่านที่เกิดปีเถาะปีกระต่ายเนี่ยนะครับในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคม ท่านว่าผู้นั้นมักจะยากจนเข็ญใจ นะเมื่อน้อยลำบากนะจะต้องพึ่งตนเองมากเลยทีเดียว คิดขอความช่วยเหลือจากญาติมิตรนะครับไม่ได้เลยนะมีแต่เขานะครับจะมาเบียดเบียนตนฝ่ายเดียว ถ้ารับราชการทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขายพอมีพอกินนะไม่เหลือเก็บเท่าไหร่นะครับจะสบายเมื่อวัยชรานะนี่คือคนเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมเกิดปีเถาะนะครับแล้วก็เกิดประจำเดือนนั้นด้วย ต่อไปท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคม ท่านว่าผู้นั้นจะมีความคิดริเริ่มดีนะรับราชการจะได้เป็นขุนนางมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งเลยทีเดียว ถ้าทำเรือกสวนไร่นานาดีนักนะเลยพูดง่ายๆคือทำดีเลยทีเดียวถ้ามีการค้าขายมีลูกค้ามากนะนี่ถือว่าทุกอย่างดีหมดเลยถ้าเป็นผู้หญิงนะครับจะเป็นคุณหญิงคุณนายเดินทางไกลนะจะพบแต่ลาภผล มีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะพูดง่ายๆคือคนปีเถาะในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมนี้ดีทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับครับนี่คือคำพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีเถาะประจำเดือนต่างๆต่อไปเรามาฟังการทำนายในวันเกิดของคนที่เกิดปีเถาะ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์กับวันเสาร์นะครับสองวันควบเลยนะครับ ท่านว่าผู้นั้นจะประสบกับความสำเร็จราบรื่นในชีวิตจะบริบูรณ์ด้วยข้าวของเงินทองมักมีความสุขสบายไร้โรคภัยไข้เจ็บสุขกายสมบูรณ์ดีมากเลยทีเดียวแต่อาภัพคู่ครองนะครับ นะนี่คือคนที่เกิด ปีเถาะในวันอาทิตย์กับวันเสาร์สองวันนะครับ ต่อไปท่านที่เกิดในวันจันทร์ท่านว่าผู้นั้นนะครับจะมียศถาบรรดาศักดิ์มีบุญมีอำนาจวาสนาสูงส่งแล้วก็จะมีผลงานสร้างไว้ให้เป็นที่ปรากฏแก่อนุชนรุ่นหลังๆนะครับได้เป็นที่ระลึกถึงตัวท่านเองไปทั่วสารทิศเลยทีเดียวแล้วก็จะมีคนห้อมล้อมมากมายนะเกียรติยศจะปรากฏในต่างแดนซึ่งท่านจะต้องไปอยู่ในต่างแดนนั่นเองนะครับนี่คือคนที่เกิดปีเถาะในวันจันทร์ ต่อไปคนที่เกิดปีเถาะในวันอังคารนะครับท่านว่าผู้นั้นจะเป็นคนที่มีบุญวาสนามากนะครับเกิดมามักจะไม่ค่อยจะประสบกับเรื่องของความลำบากเลยเกิดมาก็มีทรัพย์สมบัติมารอคอยอยู่ก่อนแล้วอย่างสมบูรณ์พูนสุขเลยทีเดียวแล้วก็จะมีความสุขบริบูรณ์เรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็เรื่องของอารมณ์ด้วยนะน่าอิจฉาเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะในวันอังคาร ต่อไปคนเกิดปีเถาะในวันพุธนะท่านว่าท่านว่าผู้นั้นนะครับจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจไร้ที่อยู่อาศัยมักมีคนใส่ความจะประสบความเดือดร้อนในระยะต้นๆแล้วจะประสบความผาสุกแล้วก็สบายกายสบายใจด้วยและความสำเร็จในบั้นปลายหรือในวัยชรานั่นเองนะครับ ต่อไปคนที่เกิดปีเถาะในวันพฤหัสบดี นะท่านว่าผู้นั้นจะมีเรื่องเดือดร้อนใจเพราะคำพูดของตัวเองมักมีคนมาหาเรื่องชวนให้วิวาททะเลาะเบาะแว้งกัน อย่าเป็นคนหูเบาก็แล้วกันนะครับอย่าหลงเชื่อคารมของใครง่ายๆ อย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาใส่ใจหรือนินทาเรื่องของคนอื่นๆต่อๆไปนะครับก็พูดง่ายๆคือคนที่เกิดปีเถาะวันพฤหัสบดีต้อง ระมัดระวังคำพูดของตัวเองให้มากเลยทีเดียว ต่อไปคนที่เกิดปีเถาะในวันศุกร์ นะในวันศุกร์ท่านว่าผู้นั้นมักจะมีจิตใจกล้าหาญเจรจาพาทีองอาจเป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไปจะมีอำนาจวาสนา ก็เรียกว่าเกณฑ์ชะตาสูงมีทรัพย์มาก มักมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมีทรัพย์แต่มีโรคภัยไข้เจ็บนะ สุขภาพไม่สู้ดีให้เร่งระวังการกินและก็การอยู่หลับนอนให้มากเลยทีเดียวนะครับนี่คือ คนเกิดปีเถาะประจำวันศุกร์นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังคลิปนี้แล้วนะครับต้องการที่ให้เราได้ดูเป็นการส่วนตัวก็ส่งวันเกิดเดือนเกิดแล้วก็ปีพศเกิดมาให้เรานะครับเราจะทำนายให้ท่านส่วนตัวเลยทีเดียวนะครับโดยส่งมาในคอมเมนต์และเราก็จะตอบคอมเมนต์ของท่านนะครับครับต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ